สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะ กลุ่ม Passion การฟังเพลงค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมาสัมภาษณ์ The Idol ของพวกเรานะคะ นั่นก็คืออาจารย์สราวุธสุขงูเหลือมนั่นเองค่ะ
อะไรคือ passion ของอาจารย์คะแล้ว passion นั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง passion ของอาจารย์มันส่งผลกระทบ ต่อชีวิตของอาจารย์ยังไงบ้างคะ
คำถามข้อแรกอะไรคือ passion นะแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหม passion ของอาจารย์คืออยากเป็น ตลก ที่มีชื่อเสียง เพราะว่าถ้าเราเป็นตลกอ่ะ แล้วเรามีชื่อเสียงอ่ะเราจะสามารถสร้างอะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้นได้ยกอย่างเช่นหาเลี้ยงชีพได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เกิดขึ้นตอนที่นายโยงนพวงนนงร้องเพลงฉ่อยแล้วดัง เราก็เกิดการแบบเฮ้ยเนี่ย ไอดอลเราแล้วตอนนั้นประมาณน่าจะสักม.4 ม.3 ม.4 อะไรประมาณเนี้ยเราก็หัดเล่นถูกๆผิดๆเล่นมาตลอดแล้วก็เกิดขึ้นก็คงจะต้องเป็นตอนนั้นแล้วคิดว่า passion น่ะมันทำให้เกิด แรงจูงใจแรงบันดาลใจแรงผลักดันแรงต่างที่ทำให้เราอ่ะพยายามแล้วก็ฝึกฝนตัวเอง ให้มีความสามารถพอที่คนที่เขาหาเราไปเล่นน่ะเขาจะได้ไม่รู้สึกเสียดายตังค์ อย่างวันนี้อาจารย์ก็มีเล่นที่โรงแรมท็อปแลนด์ของงานอบจ.นะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดของภาคเหนือเขามาประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับคิดว่ามันเป็นแรงทำให้เราเนี่ยอยากจะพัฒนาตนเองต่อไป
จากการสัมภาษณ์ไอดอลของเราก็คืออาจารย์เหลือม
ว่า คือ หมด ในโซ
อาจารย์เหลือม
ก็จะเริ่มมีบท
เขา
มาก
สอนให้เราได้แบบว่าได้เรียนรู้และมีแนวคิดในการทำคลิปการฟังเพลงแล้วก็มันทำให้เป็นแบบแรงดึงดูดเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบส่งเสริมในด้านการจิตใจอีกด้วย
สำหรับเขาเขาคิดว่า passion ของอาจารย์เขาคิดว่าตอนที่อาจารย์ไลฟ์สดใน TikTok อะไรเงี้ยแล้วมีคนเข้ามาดูมันก็จะแบบทำให้มีสาระมีความรู้อะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
อืม
หลังจากที่สัมภาษณ์อาจารย์เหลือมไปเนี่ยเขารู้สึกว่ามันทำให้เป็นแรงบันดาลใจ ในการขับร้องเพลงแล้วก็การฟังเพลงมากขึ้น แล้วก็ เขาคิดว่า passion ของอาจารย์เหลือมมันสามารถ เป็น ไปเป็น passion ให้กับอีกหลายๆคนที่ชอบในด้านการฟังเพลงแล้วก็การร้องเพลงพื้นบ้านมากขึ้น